อยากทราบว่าที่พี่มาร้องเรียนสื่อตรงนี้มาร้องเรียนเรื่องอะไรครับผม
เริ่มเลย ครับคือเกี่ยวกับเรื่องรถของผมนะฮะที่มันเคยถูกเป็นคดีใหญ่ที่เป็นคดียาเสพติดนะครับแต่ตอนนี้คือว่ามันอยู่ในเรื่องของการพิพากษาคดีอยู่ซึ่งตอนนี้ รถของผมเนี่ยปาเจโร่นะครับตอนนี้ก็คือว่าศาลเนี่ย ได้สั่งให้ถูกยึดที่ปปส.ที่ทุ่งสองห้องนะครับ ตอนนี้ต่อมาเนี่ยก็คือว่ารถปาเจโร่ของผมเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการคดีแต่อย่างใด นะครับจนมา2 ปีแล้วแต่เมื่อเวลาผ่านมาเนี่ยผมก็ เกิดปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่หนักใจที่สุดก็คือทางบ้านผมเนี่ย ได้รับเอกสาร เป็นเอกสาร นี่ครับ เป็นเอกสารเกี่ยวกับใบกับจับปรับครับปรับการขับขี่นะครับก็คือว่าตอนนี้ มันเป็นเลขทะเบียน6กลนะครับ6195ทุกคนจะเห็นไหมครับว่าเนี่ยครับมันเป็นทะเบียนของผมแต่ว่ามันอยู่ในรถของซีวิก ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย รถปาเจโร่เองนะครับ ที่อยู่ในดำเนินการคดีของปปส.ตอนนี้มันกลับมาอยู่ป้ายทะเบียนเนี่ยมันกลับมาอยู่ของรถซีวิกได้ยังไง นะครับ นี่นะครับ นี่คือความเดือดร้อนของประชาชนเลยนะครับซึ่งปปส.ก็ทำหน้าที่แบบนี้ได้ยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่รถผมอะตอนนี้มันควรจะได้กลับมาแล้วในเรื่องของหนึ่งเรื่องของการพิพากษาคดีสองนะครับก็คือว่าป้ายทะเบียนเนี่ยหลุดไปอยู่กับรถคันนี้ได้ยังไงครับนี่คือความเสียหายของประชาชนเลยนะครับ ตรงนี้ ต้องขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
แล้วมีการติดต่อพูดคุยกับทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ได้เข้าไปพูดคุยครับ
ตอนพูดคุยนะครับทางปปส.นะครับหลักสี่หลักทางปปส.ทุ่งสองห้องนะครับแจ้งมาว่าตอนที่รับรถมา รถปาเจโร่คันนี้ครับ นะครับ รถปาเจโร่คันนี้นะครับ ไม่มีป้ายทะเบียนปปส.ทุ่งสองห้องบอกว่าไม่มีป้ายทะเบียนแต่ปส.หลักสี่ส่งรูปนี้มาให้ผมตอนที่ถูกยึดจับกุมนะครับผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้แน่ๆว่าป้ายทะเบียนมันต้องอยู่สิครับ
แล้วพอเราไปติดต่อทางปปส.
เขาบอกว่าให้อยู่ขั้นตอนอัยการสั่ง อัยการต้องสั่งคืนรถแต่ทางปปส.เองบอกว่าจะทำหนังสือแจ้งริบรถผมเพื่อขายทอด ครับแต่ว่าผมก็แจ้งปปส.แล้วแล้วก็ทำหนังสือคัดค้านไปแล้วรอบหนึ่งครับกับทางปปส.หลักสี่บอกว่าเรื่องนี้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดียาเสพติดเลย
แล้วจากการที่ติดต่อพูดคุยทางล่าสุดทางสสชี้แจงไงบ้างในการเอารถคืนครับ
ครับ ก็คือ หลังจากที่ผมคุยแล้วเนี่ยครับปปส.ทุ่งสองห้องแจ้งให้ผมเอาเงินไปวาง 200,000 บาทตามจำนวนที่ผมเคยเอาเงินไป ไปทำค้ำประกันรถไว้นะครับกับเพื่อนที่ 200,000 บาท แต่ทีเนี้ยผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเงิน 200,000 บาทผมต้องไปวางที่ปปส.ทุ่งสองห้อง
เขาชี้แจงว่าเงิน200,000 บาทเนี่ยเป็นค่าอะไร
เขาบอกว่าอันนี้เป็นเงินกองกลาง ต้องเอามาวางประกันไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เอารถออกมาได้ แล้วรถมันออกมาได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ารถมันยังอยู่ ในกองกลางอยู่ครับ
ท้ายอยากฝากบอกอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างครับ
ครับผมอยากฝากถึงผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ส่วน หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าหนึ่งคือผม ยืนยันได้เลยว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคดียาค้ายาเสพติดแน่นอนและอย่างหนึ่งเรื่องรถป้ายทะเบียนที่หายไปอยู่อีกคันหนึ่งเนี่ยผมอยาก ทราบข้อมูลโดยละเอียดเลยชัดเจนว่าตกลงเนี่ยมันเป็นการกระทำของใครกันแน่ และมุ่งหวังเพื่อทำอะไรครับ